อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปกันอีกหนึ่งคู่นะคะที่โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบเจ็ดปีก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างฟินกันยกใหญ่สำหรับคู่ของนักร้องชื่อดังนะคะอย่างกันนภัทรแล้วก็นางเอกสาวคนสวยค่ะอย่างฐิสา วริฏฐิสาคุณผู้ชมคะโดยก็คือคู่นี้นะคะแหมตอนนี้เองนะคะแฟนๆเองชาวเน็ตเนี่ยก็คือลุ้นกันหนักมากเลยแหละอยากจะให้สองคนนี้เขากลับมา return กันอีกครั้งหนึ่งรวมถึงเพื่อนพ้องในวงการก็แซวกันยกใหญ่อย่างล่าสุดนี้สำหรับใครนะคะที่ได้ติดตามรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงก็น่าจะได้เห็นแล้วนะคะเพื่อนซีอย่างกันกับฐิสาควงคู่กันนะคะไปออกรายการเป็นนักร้องหน้ากำแพงคุณผู้ชมซึ่งหลังจากจบรายการแล้วเนี่ยในเรื่องของรูปภาพนะคะโมเมนต์ก็ยังไม่จบเมื่อเรานะคะได้มีการเข้าไปส่องแหละในช่องทาง ไอ จี ส่วนตัวนะคะของฐิสา วริฏฐิสากับกันนภัทรยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาที่ทางด้านฝั่งของฐิสากันก่อนค่ะโดยฐิสาเนี่ยก็ออกมาโพสต์รูปภาพในรายการนี่แหละรวมถึงรูปภาพที่ถ่ายคู่กันนะคะกับกันนภัทรพร้อมกับนะคะเขียนแคปชั่นที่บอกว่าเย้ทายถูกนะคะแล้วก็แท็กหากันนภัทรพร้อมกับนะคะแท็กหาเนยโชติกาค่ะที่บอกว่าพี่เนยยอมมาร้องเพลงแล้วขอบคุณที่มาเป็นหลังกำแพงให้นะคะซึ่งกันนภัทรเองเนี่ยก็คอมเมนต์แหละบอกว่าเย่คุณผู้ชมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาที่ทางด้านฝั่งนะคะของกันนภัทรกันนภัทรก็ออกมาโพสต์รูปในรายการอีกเหมือนกันกับฐิสาค่ะคุณผู้ชมคะโดยกันเนี่ยก็เขียนแคปชั่นนะคะบอกว่าดูกันอยู่หรือเปล่าดีใจมากๆนะคะที่ได้เจอพี่สาวที่น่ารักที่สุดของพวกเราและก็แท็กหานะคะทางด้านของเนยโชติกาค่ะพร้อมกับนะคะมีข้อความที่บอกว่าขอบคุณที่มานะคะเป็นข้างหลังกำแพงให้เราทั้งคู่นะครับคิดถึงที่สุดนะคะรักเคารพและเป็นกำลังใจให้พี่สาวคนนี้เสมอและตลอดไปนะครับปอลอนะคะพี่เอเห็นภาพนี้คงดีใจขอบคุณที่ทำให้เราสามคนได้รู้จักวงการบันเทิงและได้รักกันและกันนะครับพี่เอโดยช็อตนี้เองนะคะทางด้านของฐิสา วริฏฐิสาเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ขิงกันแหละกับกันนภัทรนะคะบอกว่าฉันทายเก่งมากโดยทางด้านของกันนภัทรเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับนะคะฐิสาด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมขาบอกนะคะว่าฉันค่ะฉันทายตั้งแต่เธอเนี่ยยังไม่อ้าปากพูดแม่แม่แม่ว่าแต่ว่ากันนภัทรกับฐิสาเนี่ยก็คือไม่มีใครยอมใครกันเลยแหละก็คือคนนี้ก็บอกว่าฉันทายถูกอ่ะคนนี้ก็บอกว่าฉันทายตั้งแต่แรกนะคะใดๆเนี่ยบอกเลยว่าช็อตนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยฟินกันเวอร์เลยแหละคุณผู้ชมพร้อมกับนะคะมีการเข้ามาคอมเมนต์แซวถึงความน่ารักนี้นะคะของกันฐิสาอย่างมากมายด้วยแฟนคลับก็บอกแหละนะคะว่าคู่สร้างคู่สมคู่นี้น่ารักจัดไปนะคะภารกิจสำเร็จคู่พี่กันพี่กะทิน่ารักมากพี่เนยท้อเลยพากันทายถูกนะคะกันทีน่ารักมากพี่เนยมาอบอุ่นที่สุดค่ะ น่ารักมากค่ะนะคะ รอรอผลงานคู่อีกนะคะ วันนี้นอนหลับฝันดีใหญ่ตัวร้ายกับนายผิวเข้ม ถ้าคนมันจะใช่นะคะ สักวันเนี่ยจะโคจรกลับมาหากันเองฉันจิ้นน่ารักนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็คือเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยหลังจากเห็นโมเมนต์ดังกล่าวนี้ โมเมนต์ความน่ารักน่ารักนี้ของคู่เพื่อนซี้นะคะ อย่างกันนภัทรแล้วก็ฐิสา วริฏฐิสาคุณผู้ชมค่ะ